ฟุตบอลโลกที่กาตาร์ใกล้จะเปิดฉากเต็มทีแล้วนะครับ ประเทศไทยจะได้ดูหรือไม่ดูอันเนี้ยผมไม่รู้และก็ตอบไม่ได้ด้วยเหมือนกันครับ คลิปนี้ไม่ได้ชวนคุยเรื่องนั้นครับ แต่จะมาชวนคุยว่านักเตะอาร์เซนอลนะครับที่จะทำการแข่งขันในศึกฟุตบอลโลกมีใครบ้างนะฮะแล้วก็แต่ละคนเนี่ยแต่ละทีมชาติเนี่ยมีโปรแกรมการแข่งขันเป็นอย่างไรบ้าง มีใครเป็นตัวเก่งเต็งหนึ่งที่จะมีโอกาสคว้าแชมป์โลกบ้างไหมคลิปนี้ชวนคุยกันครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย ซูซูกิจัดหนักส่งท้ายปีกับแคมเปญพิเศษ SUZUKI SUPER FLASH DEAL ดีลสุดคุ้มมอบให้คุณถึง 3 ต่อ กับต่อที่ 1 ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า ต่อที่ 2 รับดอกเบี้ยสุดพิเศษ และต่อที่ 3 รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุดถึง 10,000 บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคม 2565 สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับ วันนี้มาชวนคุยในเรื่องของฟุตบอลโลกกันครับกำลังจะเปิดฉากเต็มที่แล้วนะครับสำหรับฟุตบอลโลกที่กาตาร์ที่เรากำลังจะได้ชมเอ๊ะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมเป็นคนหนึ่งครับที่ติดตามฟุตบอลโลกเป็นทัวร์นาเมนต์แรกนะครับก่อนที่จะมาดูฟุตบอลนะครับแล้วก่อนที่จะมาเป็นสาวกอาร์เซนอลแล้วก็เป็นกันเนอร์สในปัจจุบันนี้นะครับก็ต้องบอกแบบนี้เลยว่าทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกมาทุกครั้งมันสร้างแรงบันดาลใจมันสร้างอะไรเยอะแยะมากมายให้กับคนทั้งโลกนี้นะครับมีอีเวนต์เกิดขึ้นแน่นอนมีงานมีเงินมีกิจกรรมมากมายเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีเรื่องราวมี story ให้ได้พูดถึงกันอีกยาวนานเลยนะครับและสำหรับทุกทัวร์นาเมนต์ที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นยูโรนะครับฟุตบอลโลกหรือว่าอาจจะเป็นฟุตบอลรายการอื่นๆก็ตามเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับนอกจากจะเชียร์ทีมชาติไทยละเพราะเราเป็นคนไทยนะครับทีมชาติอื่นๆเราก็จะตามเชียร์ด้วยเหมือนกันแต่ว่าผมก็อาจจะเลือกเชียร์เป็นทีมที่เหมือนกับว่ามีนักเตะอาร์เซนอลไปแฝงตัวอยู่ในนั้นนะครับผมบอกแบบนี้เลยว่า ทัวร์นาเมนต์แรกที่ผมดูเนี่ยก็คือฟรองก์98เนี่ยนะครับก็ทำให้ผมหลงรักฟุตบอลนะครับแล้วก็ไปตามเชียร์นักเตะหลังจากนั้นตอนนั้นชอบเปอร์ตีชอบปาติกวิเอร่าอะไรพวกนี้ยังชอบซีดานด้วยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมาลงที่ชอบอาร์เซนอลนะครับนะอันนั้นเป็นเรื่องเก่าไปว่ากันไปก็แล้วกันคลิปนี้เลยอยากชวนทุกคนครับมาพูดคุยกันหน่อยว่านักเตะอาร์เซนอลเนี่ยมีติดทีมชาติกันกี่คนแล้วก็แต่ละคนเนี่ยติดทีมชาติอะไรบ้างนะครับและแต่ละทีมเนี่ยมีโปรแกรมเป็นยังไงบ้างและอาจจะรวมไปถึงตัวเก่งเต็งหนึ่งที่จะมีโอกาสคว้าแชมป์โลกเลยนักเตะอาร์เซนอลมีโอกาสจะได้เป็นแชมป์โลกกับเขาบ้างไหมนะครับคลิปนี้จะพูดคุยกันหน่อยก็แล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนจะพูดคุยกันนะครับฝากทุกคนช่วยกันกดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok เองก็ตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับว่าในฟุตบอลโลกคราวนี้เชียร์ทีมชาติอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับว่าแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับนักเตะอาร์เซนอลในชุดปัจจุบันครับมีติดทีมชาติที่ไปลุยฟุตบอลโลกที่กาตาร์ทั้งหมด10 คนด้วยกันครับแหมต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่ไม่เยอะเกินไปแล้วก็ ไม่น้อยจะทำให้เราเขินนะครับเพราะว่าแม่ดีกรีจ่าฝูง Premierleague อังกฤษมันจะไม่มีนักเตะไปร่วมแจมในศึกฟุตบอลโลกได้อย่างไรนะครับก็บอกแบบนี้ครับว่าทีมชาติที่เราติดได้มากที่สุดนะครับนั่นก็คือทีมชาติอังกฤษครับใน10คนนี้ติดไปถึง3คนด้วยกันนะครับแล้วก็รองมาก็จะเป็นบราซิลครับบราซิลนี่มี2คนนะครับที่เหลือก็อย่างละคนหมดเลยนะครับนะไล่เรียงกันหน่อยเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็จะมีผู้รักษาประตูครับอารอนแรมสเดลนะครับติดเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษไปด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เป็นมือหนึ่งหรือเปล่านะครับหรือว่าจะ แค่ติดไปเป็นตัวสำรองเป็นอะไรเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะครับแต่ว่าอีก2คนเนี่ยผมว่ามีลุ้นครับทางด้านของเบนจามินไวท์ครับอันนี้ติดครับนะไม่รู้ว่าติดในฐานะแบ็คขวาซึ่งตรงนี้ทีมชาติอังกฤษมีปัญหาตำแหน่งนี้อยู่นะครับหรือว่าเซนเตอร์ฮาฟนะครับซึ่งเขาเล่นได้ดีทั้ง2ตำแหน่งเลยนะครับส่วนเจ้าหนูบูกโยซาก้าครับติดแน่นอนครับแล้วผมก็เชื่อว่าจะมีบทบาทโดดเด่นในทัวร์นาเมนต์นี้อย่างแน่นอนกับทีมชาติอังกฤษนั่นเองครับแล้วก็ทีมชาติอังกฤษเนี่ยต้องบอกแบบนี้ครับโปรแกรมของพวกเขาเนี่ยในรอบแรกเนี่ยถือว่าไม่โหดสักเท่าไหร่นะครับอังกฤษอยู่ในกลุ่ม B ครับร่วมกับทีมชาติอิหร่านนะครับสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทีมชาติเวลส์นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ ถ้าดูจากหน้าเสือเนี่ยผมว่าอังกฤษทะลุทะลวงรอบแรกไปได้ 90% เลยแล้วก็เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นแชมป์ของกลุ่มซะด้วยนะครับพอเป็นแชมป์ของกลุ่มเนี่ยก็จะไปไขว้เจอกับอันดับ2นะครับซึ่งผมก็มองว่าโอกาสมันค่อนข้างที่จะสดใสในการเข้ารอบ16ทีมรอบ8ทีมนะครับที่เหลือก็อาจจะไปว่ากันตามศักยภาพนะครับอังกฤษเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเต็งในรายการนี้อยู่พอประมาณนะครับแต่ว่าไม่ใช่เต็งหนึ่งครับแล้วก็อังกฤษเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีประสบการณ์แล้วก็มีทีมที่ค่อนข้างดีในยุคหลังมานี้นะครับผลงานในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเนี่ยนะครับอย่างล่าสุดก็เป็นรองแชมป์เลยนะก็เสียดายพลาดท่าไปนิดเดียวเองนะครับก็มีดราม่าเล็กน้อยในการยิงจุดโทษอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนั้นเป็นเรื่องเก่าละเราไม่ว่าก็แล้วกันแต่แค่จะบอกว่าศักยภาพของพวกเขาเนี่ยประมาทไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าอังกฤษเนี่ย หลายๆคนหลายๆกูรูเนี่ยค่อนข้างที่จะปรามาสว่ามัน ก็นักเตะราคาคุยอ่ะ สื่ออังกฤษมันเป็นสื่อใหญ่อ่ะนะครับแล้วก็ลีก Premierleague อังกฤษเนี่ยเป็นลีกที่ค่อนข้างมีความนิยมสูงมากนะครับมันก็เลยทำให้ คนอังกฤษหรือว่านักเตะอังกฤษเนี่ยค่อนข้างหลงตัวเองในยุคก่อนหน้านี้นะครับตกรอบแรกหลายๆทัวร์นาเมนต์ก็เกิดขึ้นมาแล้วไม่ได้ไปก็มีนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่กับนาทีนี้นะครับผมว่าอังกฤษมีดีพอที่จะเข้ารอบลึกๆแต่จะเป็นแชมป์ได้หรือเปล่า อันนี้นี่ต้องบอกว่า มันอาจจะฝีมืออย่างเดียวไม่พอนะครับมันอาจจะมีองค์ประกอบอย่างอื่นที่จะต้องผสมผสานด้วยนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันแล้วกันนะครับ ชาติถัดมาครับเป็นทีมชาติบราซิลครับมีติด 2 คนนะครับนั่นก็คือกาเบรียลมาติเนลลี่ในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับแล้วก็กาเบรียลเชซุสในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านั่นเองนะครับจริงๆมีอีกหนึ่งคนที่น่าเสียดายนะครับนั่นก็คือกาเบรียลมาเกเยสครับนะเซนเตอร์ฮาล์ฟซึ่งแอบเสียดายแล้วก็แอบเซ็งแทนนิดหน่อยนะครับเพราะว่าแหมมาเกเยสเนี่ยโชว์ผลงานได้ค่อนข้างดีเก็บ clean sheet ได้หลายต่อหลายนัดในฤดูกาลนี้แล้วก็ขึ้นไปทำประตูก็ได้นะครับแล้วก็แหมอันนี้ก็พูดแล้วก็ รู้สึกนิดนึงว่าทีมชาติบราซิลชุดนี้กองหลังเนี่ยอายุเยอะไปหรือเปล่านะครับทำไมไปมั่นอกมั่นใจคนอายุเยอะนักเตะอายุมากๆขนาดนั้นอะไรแบบนี้แต่ก็โอเคแล้วครับการตัดสินใจของโค้ชคือเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่พวกเขาเลือกนะครับก็ลุ้นกันดูว่าทีมชาติบราซิลจะเป็นอย่างไรในทัวร์นาเมนต์นี้ครับบราซิลอยู่ในกลุ่ม G ครับร่วมกับทางด้านของเซอร์เบียสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็แคเมรูนครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปตามหน้าเสือแล้วบราซิลมีโอกาสเป็นแชมป์กลุ่มสูงมากๆครับอ้อแล้วก็ลืมบอกไปครับนี่คือทีมเต็งหนึ่งแชมป์โลกในทัวร์นาเมนต์นี้ครับก็ถือว่ามีองค์ประกอบที่ค่อนข้างดีมากๆครับมีนักเตะซูเปอร์สตาร์ดังหลายต่อหลายคนแน่นอนแหละครับนำทัพมาโดยเนย์มาร์นะครับแล้วก็ยังมีเวนิซิอุสจูเนียร์อะไรพวกนี้นะครับมีตัวเก๋าๆอย่างซิลวานะครับอัลเวสนะครับนะมีอลิซองเบเกอร์นะครับแล้วก็มีอีกหลายตัวหลายคนเลยเยอะจริงๆนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยเรียกว่าไม่ติดทีมชาติก็โอ้โหดีกรีดีๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับมันเลือกไปได้แค่26คนซึ่งเยอะกว่าทุกๆทัวร์นาเมนต์แล้วนะครับก็มันได้แค่นั้นจริงๆมันก็เลยอาจจะต้องมีบางคนที่ผิดหวังเหมือนกาเบรียลมากาเยสของเราที่ไม่ได้ไปร่วมกับทีมชาติบราซิลในทัวร์นาเมนต์นี้นั่นเองครับก็ถือว่าเป็นทีมชาติที่ผมคิดว่ามีโอกาสเป็นตัวเก่งเต็งหนึ่งที่สุดละของนักเตะอาร์เซนอลที่ไปติดนะก็คือทีมชาติบราซิลนั่นเองนะครับหวังว่าจะผ่านเข้ารอบได้แล้วก็ไปรอบลึกๆและถ้าเป็นแชมป์กับบราซิลแหมมันน่าจะเพิ่มดีกรีเพิ่มความมั่นอกมั่นใจให้กับนักเตะอาร์เซนอลได้มากเลยทีเดียวครับถัดมาครับก็เป็นทีมชาติฝรั่งเศสครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมชาติที่เป็นตัวเก่งที่จะคว้าแชมป์โลกในคราวนี้แล้วก็ถือว่าเป็นแชมป์เก่าด้วยนะครับก็มาป้องกันแชมป์ในทัวร์นาเมนต์ที่กาตาร์ครับก็ของอาร์เซนอลติดหนึ่งเดียวเลยนะครับนั่นก็คือวิลเลียมซาลิบ้านั่นเองนะครับแหมจริงแอบเสียดายต้องบอกว่า มันมีอดีตเด็กเก่าของเราอย่างเกวนดูซี่อย่างเงี้ยนะครับที่ติดด้วยแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้ติดในฐานะเป็นนักเตะอาร์เซนอลแล้วนะครับขายแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปละหลังจากที่ปล่อยยืมมานะครับก็เป็นหนึ่งทีมชาติครับที่มีโอกาสมากๆนะครับในการคว้าแชมป์ในฟุตบอลโลกคราวนี้ครับฝรั่งเศสอยู่ในกลุ่ม D ครับร่วมกับทีมออสเตรเลียนะครับเดนมาร์กแล้วก็ตุนิเซียนะครับตามหน้าเสือก็อย่างที่เราทราบกันครับฝรั่งเศสก็น่าจะเป็นแชมป์กลุ่มได้ไม่ยากนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าการันตีรอบ 8 ทีมสุดท้ายมีถึงแน่ๆนะครับแต่จะฝ่าไปถึงนัดชิงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ประธานเอ็มบัปเป้ด้วยนะครับว่าท่านจะอีโก้สูงส่งอีกหรือเปล่าในทัวร์นาเมนต์นี้หรือว่าจะทำตัวน่ารักช่วยกันเล่นสร้างสปิริตที่ดีในทีมแล้วก็ไปถึงแชมป์โลกไปป้องกันแชมป์ได้สำเร็จนะครับนะก็มีโอกาสเป็นไปได้นะเพราะว่าองค์ประกอบของฝรั่งเศสปีนี้ดีจริงๆดีมากๆตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันกองหน้าเลยนะครับมีทุกตำแหน่งเนี่ยมีซูเปอร์สตาร์อยู่ทั้งหมดแล้วก็ world class ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็นักเตะของเราก็ติดไปด้วยแล้วผมก็เชื่อว่าวิลเลียมซาลิบ้าเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะได้สัมผัสเกมอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็น่าจะมีโอกาสที่จะโชว์ผลงานได้เข้าตากรรมการบ้างละนะครับก็หวังว่าซาลิบ้าจะมีโอกาสได้โชว์ฝีเท้าในฟุตบอลโลกนะครับเพิ่มความมั่นใจในคราวนี้ครับถัดมาครับเป็นทีมชาติสหรัฐอเมริกาครับทางด้านของแมตต์เทอร์เนอร์ผู้รักษาประตูนะครับนะก็เป็นผู้รักษาประตูทีมชาติสหรัฐอเมริกาครับอันนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาอยู่ร่วมกับกลุ่ม B นะครับอังกฤษอิหร่านแล้วก็สหรัฐอเมริกาเวลส์นะครับก็เจอกับเพื่อนร่วมทีมแน่นอนนะครับก็คือเจอกับบูกโยซาก้าเบนจามินไวท์แล้วลัมสเดลนะครับก็ถือว่า สหรัฐอเมริกาก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับเต็งหนึ่งของสำหรับกลุ่มนี้เนี่ยน่าจะเป็นอังกฤษก็มีโอกาสเบียดลุ้นที่2ได้นะครับอาจจะไปเบียดสู้กับเวลส์นะครับแต่ว่าถ้าทั้งเวลส์ทั้งอิหร่านเนี่ยผมว่าสหรัฐอเมริกาก็มีดีพอที่จะผ่านเข้ารอบนะแต่ว่าอาจจะผ่านเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่มนั่นเองนะครับนะแล้วก็รอบ16ทีมเนี่ยถ้าไม่ได้ไปเจอทีม แข็งมากจริงๆอันดับหนึ่งที่แข็งจริงอะไรแบบเนี้ยนะฮะก็อาจจะมีโอกาสผ่านไปแต่ถ้าบังเอิญไปเจอไปเจอทีมแชมป์กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งมาไปเจออาร์เจนตินาอย่างเงี้ยหรือไปเจออะไรที่มันโหดๆเนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะทำให้ทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะจดจ่อแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายครับแต่อย่างไรก็ตามครับมันก็เป็นเรื่องดีครับที่นักเตะอาร์เซนอลจะได้ไปเพิ่มพูนประสบการณ์ในเวทีนี้นั่นเองครับ คนถัดมาครับนั่นก็คือโทมัสปาเต้ครับนี่ฮะกองกลางคนที่ต้องบอกว่าเราขาดเขาไม่ได้แล้วจริงๆขาดเขาใจเราแทบขาดนะครับนี่ก็ไปฟุตบอลโลกด้วยเหมือนกันครับไปกับทีมชาติกาน่านั่นเองครับกาน่าอยู่กลุ่ม H เลยนะครับอยู่ร่วมกับโปรตุเกสกาน่าอุรุกวัยและก็เกาหลีใต้ครับซึ่งต้องบอกแบบนี้เลยนะครับว่าอาการน่าเป็นห่วงครับสำหรับทีมชาติกาน่าของโทมัสปาเต้ครับการอยู่ร่วมกลุ่มกับโปรตุเกสอุรุกวัยเกาหลีใต้เนี่ยไม่ง่ายเลยจริงๆนะครับคือถ้าดูตามหน้าเสือเนี่ยอุรุกวัยกับโปรตุเกสเนี่ยอาจจะแย่งเป็นแชมป์กลุ่มนะครับแล้วก็เป็นรองแชมป์เลยด้วยซ้ำไปนะครับแล้วตัวสอดแทรกอย่างเกาหลีใต้เนี่ยโอ้โหอันนี้ที่เขาไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเกาหลีใต้ก็ถือว่า full team จริงๆกลุ่มนี้ผมพูดตรงๆเลยว่าผมดูไม่ออกจริงเลยครับว่าใครจะได้เข้าอันดับ1และอันดับ2นะครับก็ลุ้นให้โทมัสปาเตนะครับไม่เจ็บก็แล้วกันนะฮะไอ้นี่มันยิ่งกระดูกยุงอยู่ด้วยนะครับก็หวังว่าจะทำผลงานได้ดีแล้วก็ ทีมชาติของเขาก็ ไปได้ดีในฟุตบอลโลกนะครับและที่สำคัญอย่าเจ็บกลับมาเลยนะครับคนถัดมาครับเป็นคู่หูของโทมัสปาเต้ครับนั่นก็คือทางด้านของกรานิตชาก้าครับกัปตันเงาของเรานั่นเองครับอยู่ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับร่วมกลุ่ม G ครับก็มีบราซิลเซอร์เบียสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็แคเมรูนครับกลุ่มนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับบราซิลน่าจะเป็นแชมป์กลุ่มไม่ยากครับส่วนลุ้นที่2เนี่ยโอ้โห ค่อนข้างตอบยากเลยนะครับก็ถ้าตามหน้าเสือสวิตเซอร์แลนด์ก็ดูดีกว่าทุกทีมแหละแต่ก็ไม่ได้ดูดีกว่าเยอะมากนะครับเพราะเซอร์เบียกับแคเมรูนเนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับในทุกๆทัวร์นาเมนต์ของฟุตบอลโลกเนี่ยทั้ง2ทีมมักจะทำผลงานได้ไม่แย่นะครับนะก็มีโอกาสผ่านเข้ารอบ2กันได้ทั้งหมดเลยนะครับผมให้3ทีมเนี่ยเท่าๆกันเลยนะครับออกหน้าไหนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คล้ายๆของโทมัสปาเต้ก็คือยังไงก็ไม่เจ็บก็แล้วกันนะฮะอาจจะไปไม่ได้ถึงฝั่งฝันเป็นแชมป์โลกกับเขาแต่ก็ขอให้อย่าเจ็บกลับมาเลยก็แล้วกันนะครับกรานิตชาก้าเพราะว่าปีนี้ฤดูกาลนี้เล่นดีมากๆเลยอยากให้ผลงานดีต่อเนื่องไปครับ และคนสุดท้ายครับหนึ่งเดียวจากเอเชียของเราครับนั่นก็คือโตมิยาสึครับนะฮะทาเคฮิโร่โตมิยาสึครับเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นเนี่ยอยู่กลุ่ม E ครับร่วมกับสเปนคอสตาริกาเยอรมนีแล้วก็ทีมชาติญี่ปุ่นครับถือว่าเป็นกรุ๊ปที่ค่อนข้างจะยากมากสำหรับญี่ปุ่นก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามีทั้งสเปนมีทั้งเยอรมนีซึ่งผมคิดว่า1กับ2แน่นอนเลยนะครับทั้งสเปนแล้วก็เยอรมันนะครับก็ญี่ปุ่นอาจจะ คือถ้ามีโอกาสไหมก็มีอาจจะเป็นม้ามืดได้อาจจะเป็น big surprise ได้นะครับแต่ว่าก็ ค่อนข้างหินครับมาพูดกันตามตรงนะค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าสเปนกับเยอรมันในนาทีนี้ก็ถือว่าพวกเขาแข็งแกร่งมากๆนะครับมีผสมผสานนักเตะอายุเยอะแล้วก็เป็นนักเตะสายเลือดใหม่นะครับซึ่งค่อนข้างลงตัวนะแล้วผมบอกได้เลยว่าทีมชาติญี่ปุ่นเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีนักเตะประสบการณ์สูงๆมีนักเตะที่เล่นในยุโรปหลายๆคนเนี่ยแม้แต่การเจอ หินโป๊กของยุโรปอย่างสเปนกับเยอรมันเนี่ยนี่ยังไม่ต้องพูดถึงคอสตาริกาที่เขาก็มีดีของเขาอยู่พอประมาณนะครับก็ทำให้ทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยอาจ จะไม่ผ่านรอบแรกเลยอ่ะผมต้องขออนุญาตพูดตรงๆแบบนี้เลยก็แล้วกันนะครับแต่ว่าก็ อยากให้โชว์ผลงานได้ดีก็แล้วกันแล้วผมก็เชื่อว่าโตมิยาสึเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ไปสัมผัสเกมฟุตบอลโลกคราวนี้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับหวังว่าจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ทำให้ตัวเองเก่งขึ้นแล้วก็มาช่วยทีมให้สามารถคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ให้ได้นะครับและนี่ก็คือ 10 นักเตะของอาร์เซนอลครับที่ไปร่วมในการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กาตาร์ครับต้องบอกว่าแหมมีเยอะพอสมควรนะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็เป็นคนที่เป็นตัวหลักของเราในนาทีนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับในการลงเล่นให้กับทีมชาติของตัวเองนะครับแล้วก็กลับมาแบบไม่สะบักสะบอมกลับมาแบบไม่แข้งขาหักนะครับไม่มีบาดแผลอะไรไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับแล้วก็กลับมาช่วยให้กับอาร์เซนอลเนี่ยมีผลงานที่ดีในฤดูกาลนี้ในช่วงที่เราจะเปิดศึก Boxing Day กับทางด้านของเวสต์แฮมนั่นเองนะครับนะฮะทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับชอบอยากให้มีใคร ทำผลงานโดดเด่นนะครับหรือว่าอยากให้พูดถึงใครอะไรยังไงเป็นพิเศษอีกนะครับก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยกันละกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามฟุตบอลโลกคราวนี้ด้วยนะครับผมเองเป็นหนึ่งคนที่ติดตามฟุตบอลโลกนะครับแล้วก็อยากจะบอกทุกคนเลยว่าอาร์เซนอลมักจะมีนักเตะที่เป็นแชมป์โลกอยู่เสมอๆนะครับแล้วก็ทุกๆ ครั้งที่เรามีนักเตะที่เป็นแชมป์โลกเนี่ยเราก็จะมีผลงานที่ดีในสโมสรด้วยเป็นแชมป์ Premierleague เป็นแชมป์ FA คัพหรือว่าใดๆก็ตามนะครับนะก็ไล่เลียงนะ หวังว่าทัวร์นาเมนต์คราวนี้จะประสบความสำเร็จนะครับและคลิปนี้ต้องขอขอบคุณขนมปังเลอแปงด้วยนะครับเลอแปงที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อยนะครับในช่วงที่เราดูฟุตบอลแบบนี้เยอะๆแบบนี้นะครับถ้ามีขนมปังติดบ้านเอาไว้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะครับจะได้อิ่มท้องบางทีเราไม่ได้อยากกินเยอะเกินไปอยากรองท้องสักหน่อยบางทีมันดูบอลมันจะได้มีอะไรกินปากไม่เหงาอะไรแบบนี้นะครับก็ฝากเลอแปงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยไปติดตามข่าวสารของพวกเขาได้นะครับในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook IG หรือว่า TikTok เองก็ตามนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและนี่คือทั้งหมดของคลิปวันนี้นะครับนะมีความคิดเห็นอย่างไรคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกพวกเรานะครับและอยากให้พวกเราทำคลิปอะไรแบบไหนยังไงอีกนะฮะก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะได้ลองรวบรวมอ่านแล้วก็มาทำคอนเทนต์สนุกๆให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกนะครับและที่สำคัญสุดนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูจนจบนะครับติดตามพวกเราครบทุกช่องทางด้วยนะ Facebook YouTube TikTok นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับคุยกันเนอร์สนั่นเองครับวันนี้ผมเก่งมนชัยลาไปแล้วครับสวัสดีครับ